เดี๋ยวเรารอรถซ่อมข้างในดีกว่าเนาะ
ได้เลยน่าจะใกล้ซ่อมเสร็จแล้วแหละแก
อืม ขวัญ นั่น พี่เลแฟนเก่าเธอนี่ บ้านพี่เขารวยแต่ ทำไมถึงมาทำงานที่นี่ล่ะ
เราไปกันเถอะแก อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลย ฉันกับพี่เล ก็เลิกกันมานานแล้วอะ ฉันไม่อยากรับรู้อะไรเรื่องของเขาแล้วไปกันเถอะ
นี่แก งานยังไม่เสร็จมาแอบกินอะไรตรงนี้
เออหัวหน้าครับ แต่ผมยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
แกจะกินหรือไม่ได้กิน มันก็เรื่องของแก แต่งานยังไม่เสร็จ ถ้าแกทำได้แกก็ทำ แต่ถ้าทำไม่ได้อะ แกก็ลาออกไป
เอ่อ ครับครับเดี๋ยวผมกลับไปทำงานต่อให้ครับ
ให้ไวนะ
ครับ
อย่าให้ฉันต้องเตือนไปครั้งที่สอง
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ
พี่เล
อ้าว
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
พี่เล
แซวเล่นนะ เอ้ย เอ้ย นี่ได้แล้ว
อืม
อ่ะ
พี่เลหยุดนะ พี่จะหนีฉันไปตลอดชีวิตไม่ได้นะ ฉันจะไม่ยอมปล่อยพี่ไป ถ้าพี่ยังไม่เคลียร์กับฉัน พี่ทิ้งฉันไป โดยไม่บอกฉันสักคำ อยู่ๆ พี่ก็หายไปแบบดื้อๆ ฉันทำอะไรผิดเหรอ พี่ถึงทำกับฉันแบบนี้
ขวัญ ขวัญไม่ผิดหรอก พี่ต่างหาก ที่ผิดเอง พี่ไม่อยากเป็นปัญหา แล้วก็ภาระให้กับขวัญน่ะ
คุณอนาวินครับ ผลตรวจของคุณออกมาแล้วนะครับ
ครับคุณหมอ
คุณทำใจดีๆนะครับ คุณเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่สองครับ
อะไรนะครับ มะเร็งลำไส้ใหญ่เหรอครับ
คุณไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นโรคที่รักษาได้
แล้ว ต้องใช้ค่ารักษาสูงไหมครับ
ก็ ประมาณสามแสนถึงแปดล้านบาทนะครับ
ขวัญ ขวัญกำลังจะมีอนาคตที่ดี พี่ไม่อยากเป็นตัวถ่วงในชีวิตขวัญ
พี่ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจแทนฉัน พี่ลืมคำสัญญาของเราไปแล้วเหรอ
ขวัญ พี่มีอะไรจะให้ขวัญด้วยนะ
อะไรเหรอคะ
ส่งมือมาสิ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่ทิ้งขวัญไปไหน เราจะผ่านปัญหาทุกอย่างไปด้วยกัน
ค่ะ
พี่ขอโทษขวัญนะ ที่พี่รักษาสัญญาที่ให้กับขวัญไม่ได้อะ ขวัญลืมพี่ไปเถอะนะ
พี่อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม แค่มีพี่อยู่ข้างๆ ฉันก็พร้อมสู้ไปกับพี่ ไม่ว่าปัญหาพี่จะหนัก หรือจะใหญ่แค่ไหน ฉันจะสู้เคียงข้างไปกับพี่นะ พี่รับปากฉันได้ไหม ว่าพี่จะไม่ทิ้งฉันไปไหนอีก
พี่ขอโทษนะขวัญ